แม่เฒ่า นุ้ยขอตังค์ 50 ที
เอาไปทำไรอ่ะตังค์นั้น
เอาไปซื้อยาเจ็บพุง นุ้ยเจ็บพุงอ่ะแม่เฒ่า ขอ 50 เถอะแม่เฒ่า เอาไปซื้อยาเจ็บพุง
ซื้อยาเจ็บพุง
ครับ
พันพรือแกได้เจ็บพุง มึงเล่นแต่โทรศัพท์แหละไอ้ตุโมง เล่นมากพันนั้นแหละมันเจ็บพุง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะ
เกี่ยวกันแหละ พรือไม่เกี่ยวหรอก เล่นทั้งวัน ไปพักสายตาเสียมั่งแหละ ถ้าเล่นแต่โทรศัพท์
นุ้ยขอตังค์ 50 เอาไปซื้อยาแก้เจ็บพุงนะแม่เฒ่า
เล่นทั้งวัน แม่มึงก็ไม่ดัง พ่อมึงก็ไม่ตี เล่นแต่เกมนั่นแหละ กาพันนี้ถ้าแม่เฒ่าให้ 50 ถึงก็ไปซื้อยาแก้เข็ดเอวให้แม่เฒ่ากัน มึงไปซื้อยาเจ็บพุง 50 พรือถึงซื้อยาแก้เข็ดเอวให้แม่เฒ่ากัน เอาไป 100 แต่ซื้อยาแก้เข็ดเอวมาให้แม่เฒ่ากัน
ถึงแม่เฒ่าเข็ดเอว หันแหละที่แม่เฒ่าได้เข็ดเอว แม่เฒ่ากินแต่หมาก
เกี่ยวไรกับกินหมากว่าเข็ดเอวอัน คนแก่ก็มันเข็ดเอวแหละ มันไม่เกี่ยวกับกินหมากเออ
เอ้า ไม่เกี่ยวพรือได้อ่ะ เห็นแม่เฒ่าว่านุ้ยเล่นแต่โทรศัพท์เจ็บพุง แม่เฒ่าว่ากินแต่หมากถึงได้เข็ดเอวแหละ แล้วไม่ต้องเล่นแล้ว แต่นุ้ยเล่นโทรศัพท์ แล้วเกี่ยวอะไรกับเจ็บพุงอ่ะ นี่มันเจ็บเองนี่แม่เฒ่าเออ เดี๋ยวนุ้ยมานะ